การทำบ้านดินตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันช้าเกินไปมาก เป็นเพราะว่าการผสมดินกับแกลบเพื่อที่จะทำอิฐนั้น ผมผสมในกระบะปูน มันผสมครั้งหนึ่งก็จะได้อิฐแค่ประมาณ 10-12 ก้อน ถ้าผสมมากไปกว่านั้นมันจะเหยียบยาก มันจะผสมแกลบกับดินเข้ากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องทำที่ผสมดินกับแกลบเพิ่ม เพื่อที่จะให้การทำก้อนอิฐนั้นวันหนึ่งอย่างน้อยให้ได้สัก 25-30 ก้อน 1 ตารางเมตรในการก่อผนังของอิฐดินนั้น เท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คือ 1 ตารางเมตรจะใช้อิฐอยู่ที่ประมาณ 25 ก้อนถึง 27 ก้อน เราก็เลยต้องตั้งเป้าหมายว่าวันหนึงต้องให้ได้ 1 ตารางเมตร
การผสมดินคราวนี้
ของผนัง ผมก็จะมาทำอ่างผสมเพิ่มโดยทำที่หน้าดินแบบนี้เลย ในส่วนกระบะปูนเราก็จะแช่ดินเอาไว้ก่อน พอทำตรงนี้เสร็จดินที่แช่ไว้ในอ่างปูนมันก็จะเปื่อยพอดี มันจะทำงานได้ต่อเนื่องพอดี วันนี้ผมทำอิฐดินทั้งย่ำในกระบะปูนทั้งย่ำในหน้าดินได้ 30 ก้อนพอดี แต่ช่วงแรกๆในการย่ำดินนั้นค่อนข้างจะยากเพราะดินในพื้นที่ของผมถ้าโดนน้ำไม่พอดิบพอดีมันจะเหนียวมาก มันจะทุลักทุเลหน่อย แต่ถ้าเป็นรอบ2รอบ3ไปแล้ว คาดว่าน่าจะดีขึ้นการทำบ้านดินมันไม่มีตายตัวนะครับ
สูตร
มันขึ้นอยู่กับดินแต่ละพื้นที่ด้วย สำหรับตัวผมผมก็พยายามค้นหาวิธีค้นหาเทคนิคต่างๆ เพื่อให้การทำงานนั้นมันง่ายขึ้น มันรวดเร็วขึ้น มันสะดวกขึ้น แล้วมันก็ไม่เปลืองแรงเรามาก เราสามารถทำงานอื่นควบคู่ไปได้